เปิดตะกร้าให้แล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะสร้อยคอเงินเด็กนะคะ พี่บอกเลยว่าวันนี้นะคะ ทางร้าน swp สาม นะคะ เปิดตะกร้าให้แล้วค่ะ ที่หนูโชว์อยู่นะคะจะเป็นสร้อยคอเด็กค่ะ เป็นสร้อยคอเงินแท้นะคะ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีให้พร้อมใบรับประกันเงินแท้ค่ะพี่ จากร้านทอง swp สาม หรือห้างขายทองสุวรรณภูมิสาม ความยาวของสร้อยตัวนี้นะคะ อยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เซนค่ะสร้อยคอเงินแท้ตัวนี้นะคะ ใส่ได้ตั้งแต่เด็กนะคะ แรกเกิดนะคะ ขึ้นจนไปถึงเด็กสองขวบเลยนะคะสำหรับนะคะป้าๆนะคะ พ่อพ่อแม่แม่นะคะ หรือว่าน้านาอานะคะ ที่จะรับขวัญลูกขวัญหลานนะคะ แนะนำเป็นสร้อยคอเงินเด็กตัวนี้เลยพี่เอาไว้ไปใส่กับจี้พระก็ได้นะคะพี่นะนะคะแล้วจะบอกว่างานของเขาก็คือแบบ โอ้โหหลุดหมดเลย งานของเขาคือสวยมากเออ ย้ำนะคะ ไม่ลอกไม่ดำเพราะเป็นเงินแท้แต่ขายคืนไม่ได้พี่ วันนี้พี่จ๋าหนูให้ราคาพิเศษ เฉพาะคลิปนี้เป็นราคาเปิดตัว ให้ราคาหลักร้อยเท่านั้นค่ะ ปกติหน้าร้านทองนะคะสร้อยคอเงินแท้นะคะ พี่ขาจะอยู่ที่ประมาณหลักพันขึ้น วันนี้ให้แค่หลักร้อยเท่านั้นอ่าแล้วลายสร้อยอันนี้คือแบบว่ามาโชว์ให้ดูแบบว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ ในตะกร้าจะมีตัวเลือกให้อยู่ มีมากกว่าสิบลาย ไปกดเลือกดูได้เลย ถ้าอยากได้นะคะ กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ สินค้ามีพร้อมจะส่งจ้า